ดีงามนะทีนี้ เวลาที่ บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกร้อนเผาๆที่ตัวเราเนี่ยนะ ก็หายใจเข้านะ แล้วก็ แล้วก็ delete พวก ความร้อนเนี่ยออกจากร่างกายก็คือเวลาจะหายใจออกเนี่ยเราก็ร้องแห่ คำว่าแห่เนี่ย มันจะปรับหยินหยางในร่างกายหมายถึงว่า เราหายใจเข้านะ
แห่
คือปรับหยินหยางตอนนี้ก็คือหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกร้องแห่
แห่
นะ
หายใจออกร้องแห่
แห่เนี่ยคือ ลองลองเอามือไว้ที่ลองเอามือเอาแขนเอาไว้ตรงปากนะแห่อะไรเนี่ย
แห่
ความร้อนมันจะออกมาที่แขนเราจะรู้สึกร้อน
อ่า
แต่ถ้า
แห่
อ่าแต่ถ้าเราหายใจเข้า แล้วก็ร้องฮู้ฮู้เนี่ยนะ
ฮู
มันก็จะเย็น
้ ฮู้แห่ฮู้แห่
อ่า
อ่าค่ะค่ะ
ฮู้ ฮู้เนี่ยมันมาจากท้องไง
ฮู้
มัน
ฮู
จากหน้าอกบริเวณหน้าอกบริเวณหัวใจปอดอะไรต่างๆเนี่ยเราถือว่าเป็นหยางนะ
้ ฮู้ แห่ อ่าค่ะ
ไอ้ข้างล่างลงไปเนี่ยมันเป็นหยินหยินเนี่ยมันจะเย็นหยางเนี่ยมันจะร้อน
อ่า
คือร้อนเย็นเนี่ยมันจะต่างกันมันเป็นหยินกับหยางเนี่ยใช่ไหมล่ะอ่านั้นเวลาเราเอาความร้อนออกเราก็ต้องแห่
แห่
ลองลองดูก็ได้นะทุกคนลองดูหายใจเข้าหายใจออกดูแห่เนี่ยมันจะร้อน
อ่า แห่ ฮู้ แห่
ถ้าหายใจเข้าแล้วออกอ่ะ
ฮู้ แห่
มันจะเย็น
ฮู้
อ่ะถูกไหม
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าดังนั้นเวลาที่เราดีลิทอ่าเวลาที่รู้ว่าพลังงานมันรู้สึกมันอึดอัดเกินมันร้อนเป็นรุ่มไปหมดเลยเงี้ยเราก็ใช้แห่เอานะ
ค่ะ
เอ็ม เอส อาร์ เราหายใจเข้าแล้วก็แห่ออกมาก็จะร้อน
ค่ะ เอ็ม เอส อาร์
อ่า ประมาณนี้นะเรื่องของการ delete
แห่
ความร้อนความเย็น
ฮู้ แห่ ฮู้
อันนี้มันเป็นศาสตร์ทางแพทย์ทางทางเรื่องของพลังเรื่องของพลังนะ
แห่ ค่ะ
แต่ก็มันก็จะค่อยๆบอกไปนะแต่ตอนนี้ การเอาความร้อนออกจากร่างกาย ความร้อนอยู่ด้านบนนี่แหละ
ค่ะ เออมาสเตอร์วันนี้
อันนี้ก็
วันนี้ที่มาสเตอร์ควบคุมไปด้วยเนี่ยดีมากเลยค่ะพลังงานแรงกว่าปกตินะมาสเตอร์หรือว่ายังไง
เออ เออ
มันเข้มข้นกว่าเดิมนะคะ
ก็ต้องลอง
เยอะมากเลยค่ะวันนี้เยอะมาก
เออลองถามถามก่อนเอออ่าอ่า
อ่ะทุกคนนะแชร์ได้นะคะ
งั้นก็ดีแล้วต่อไปก็จะได้ อ่า อ่าลองดูใครใครจะแชร์ดูนะ
อ่าอ่าดูค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ นมน้อมน้อมท่านมาสเตอร์นะคะคุณแม่ครูเชอค่ะ อยากจะให้อาจารย์สมชายพอดีท่านนอนอยู่โรงพยาบาลนะคะ แต่ท่านก็พยายามที่จะมา เข้ามาทำแต่ท่านเมื่อเช้านะคะ ท่านก็บอกว่าอาการดีขึ้น ขอเสียงอาจารย์สมชายนิดนึงได้ไหมคะ
อ่าเชิญค่ะ
โอ้ยินดีด้วยยินดีด้วยนะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมสมชายจากอุบลครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดี ได้ยินไหมครับ
เอ่อ
อ่าได้ยินได้ยินชัดเจนได้ยินชัดเจน
อ่าได้ยินค่ะ
ผมมาอยู่ที่เตียงพยาบาลที่โรงพยาบาลวารินชำราบโรงพยาบาลค่ายทหารวารินครับ เมื่อคืนนี้ก็ อาจจะ ไม่ผ่านขั้นตอนที่สมบูรณ์ครับผมใช้ท่านอน
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้ผมใช้ท่านั่งตามขั้นตอนจบสมบูรณ์แล้วครับ
ค่ะรู้สึกดีเนาะ
เมื่อเช้านี้อาการ ก็ลงน้ำหนักที่เท้าเดินได้ครับแต่ยัง อาศัย ขาค้ำยันสี่ขาอยู่ครับแต่ลงน้ำหนักได้แล้วครับเมื่อเช้านี้ครับเดินได้
โอ้ยสุดยอด
ค่ะ
ยินดีด้วย ยินดีด้วยยินดีด้วย
ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยยินดีด้วย
อืมเป็นเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้นะดีๆแล้วนะ
ขอบ ขอบคุณแม่ครูคมครับนะครับขอบคุณแม่ครูคมทรัพย์
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
นะครับ
ชื่อชื่อเก่าค่ะคุณชื่อเก่าค่ะแม่ครูคมขำ
อ๋อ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 
ขอบคุณแม่ครูคมครับนะครับหรือแม่ครูรัตนกรและท่านมันเซอร์นะครับ
อ่า
ค่ะ
ผมไม่ทราบว่ามันเซอร์นั้นหมายถึงใครครับผมก็ว่าตามเขาครับ
อ่าอ่าก็ master ก็คือครูนี่แหละค่ะก็คือครูอาจารย์นี่แหละค่ะ
ขอบคุณนะครับ ท่าน ครูอาจารย์ใช่ไหมครับ
ค่ะกันเนี่ยแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษเฉยๆหนูเรียก master ค่ะ
ขอบคุณครับ ครับดี ใช่ครับว่าสุดยอดครับ
สุดยอด <laughs> อ่ะปรบมือหน่อย ปรบมือหน่อยหนึ่งอย่าง <laughs> ยินดีด้วยยินดีด้วย
ครับครับก็ก็ก็ขอบคุณ
ยินดีด้วย
เย้เย้เย้
อาจารย์ อ่าแต่อาจารย์
ยิน
ครูคมขำ
ต้อง อาจารย์ต้องดูแลตัวเอง
เข้าประกวดนะคะ
อ่าคมขำเข้าประกวดอืม
อ่า นัดคุณนัดใช่ไหมอ่า
อ่าต้องชื่อคมขำอืม
คือคือเป็นเป็น
บางมี มีมีอย่างนี้ทุกวัน
อืม จะดีขึ้นทุกวันนักวันนะคะ อ่า
ไม่ใช่มีกิจกรรมอย่างนี้ทุกวันใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ค่ะทุกวันค่ะทุกวัน
โอเคโอเคครับครับ
ทุกวันทุกวัน สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้านี่ขับรถมาเองเลยโคราชอาจารย์
ผมก็
อ่าพลังงาน
อ๋อ
เออ
เลยครับแล้วค่อยว่ากัน
อืม อืม
ผมจะออกจากโรงพยาบาลวันที่สิบสามครับตอนนี้ยังนอนที่โรงพยาบาลอยู่ครับ
อ่าดีดีดีค่ะยินดีด้วยยินดีด้วยค่ะ
โอเคโอเค
อืม
ขอบคุณทุกท่านครับ
ค่ะ